แกเคยได้ยินเรื่องบ้านเก่าหลังนั้นไหม ที่เขาว่ากันว่าเฮี้ยนสุดๆนะ ฉันไปสำรวจมาเมื่ออาทิตย์ก่อน กล้องดิจิตอลเก่าๆตัวหนึ่งที่เจอในห้องใต้หลังคา ดันถ่ายติดอะไรแปลกๆ ตอนแรกก็ไม่ได้สังเกตหรอก พอเอามาเปิดดูที่บ้านเท่านั้นแหละ ภาพมันเหมือนมีเงาคนยืนอยู่ตรงบันได ทั้งๆที่ตอนถ่าย ฉันยืนยันเลยว่าไม่มีใครทั้งนั้น ขนลุกซู่เลยตอนนั้น รีบโทรหาเพื่อน แก แก ดูรูปนี้ดิ นี่มันอะไรวะ เพื่อนก็บอก เฮ้ย นี่มันเงาคนชัดๆ แกไปถ่ายที่ไหนมาเนี่ย ฉันเล่าให้ฟัง เพื่อนก็บอกว่าบ้านหลังนั้นมีประวัติ คนเก่าแก่เล่าว่า เมื่อก่อนมีคนตายในบ้าน แล้ววิญญาณก็ยังวนเวียนอยู่ หลังจากนั้นฉันก็ไม่กล้ากลับไปบ้านหลังนั้นอีกเลย รูปนั้นก็เก็บไว้ในตู้เซฟอย่างดี กลัวว่าถ้าเอาออกมาจะเจออะไรแปลกๆกว่าเดิม สรุปคือ อย่าประมาทกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะบางทีพวกเขาอาจจะกำลังมองเราอยู่ได้